ใครเนาะสวัสดีครับ
นี่นะฮะ อันนี้คือ
แบบ
ผมติดตามพี่เขานะฮะ
ใช่ตึงเปี้ยเลย
ชื่อว่าราชานักเต้ง <laughs> เดี๋ยว
เปี้ยเปี้ย เดี๋ยวมือเย็นเอาเนี่ยเต็มแล้วเนี่ย
ชื่อช่อง TikTok ก็ชื่อว่าราชานักเต้งนะส่วนแบบ วันนี้พี่เขาเล่นสี่เล่นจะเล่นแบบ
แจ็คกี้เอาตึงๆเลยนะแจ็คกี้
44 แรงให้ดูนะ พี่เขาจะเล่น44แรงให้ดูนะเดี๋ยวเรามารับชมกันว่าจะเป็นไง
แจ็คกี้
เกมแรกก็มาพี่เขาก็ซื้อปีก M500 นะครับฝั่งนู้นก็มี
เจอตึง
โอ้โห
อะไรนะไม่กลัวหนูไปดันแต้มละหนูจะถึง13,000เอ้ย10,030แต้มโอเคครับ
ตอนนี้มาดูเริ่มเกมกันแล้วฮะจังหวะนี้ ตอนนี้พี่เขายิงไปหนึ่งนัด ไปสอง
ไม่ได้เล่นเลยหาเงิน
มาทางนี้นะโอ้โห
ว่าจะซื้อคอมไงซื้อคอมแบบมา stream กับคนดูให้หนุ่มๆแบบ
เดี๋ยวตรงนี้พี่เขา โอ้ย
รู้แล้วครับ
โอ้ตอนนี้พี่เขาโอ้โหโอ้โหมาแล้วนะช็อต
ลงหนึ่งลงหนึ่ง
ตอนนี้ยิงไปแล้วอุ้ยระเบิดระเบิดระเบิด ตัวนี้ระเบิดมาตัวนี้ระเบิดมายังไงยังไงยังไงตัวนี้ยังไงยังไงโอ้โหล้ม โอ้โหล้มหมดเลยตาแรกก็ล้มไปเลยมาดูเกมที่สอง
จ้ะ พี่ชายเล่นที่ในชีวิตเราจากซอมบี้อ่ะ
นี่คือเกมที่สองของพี่เขาละ มาดูกันว่าพี่เขา
ROV
ปืน
ไม่ได้เล่นเลย
นี่คือปืนที่ผมแบบ
ขอ
ก็แบบชอบเล่นอยู่นะปืนนี้ผมเคยชอบเล่นอยู่
ได้ไหม 10,000 ไลค์อ่ะ
ปืนนี้ผมชอบเล่นอ่ะ
ขอ10,000ไลค์เด้อวันเนี้ย ไลค์นานเลยนะเกือบ 2 ชั่วโมง
เนี่ยปืนที่พี่เขาถืออยู่เนี่ย ทุกคนก็รู้เนาะ
เล่นไม่ออกเลยมือเย็นเจี๊ยบเลย
มาดูกัน ตอนนี้
จะขึ้น100 ดาวไหมเนี่ยเกมเนี้ย
พี่เขา
ไม่ขึ้นไม่งอมอ่ะ
ตอนนี้พี่เขาเจอแล้วฮะ ตอนนี้พี่เขาเจอแล้ว นี่โอ้โห
อุ้ยมาไงอ่ะ
โอ้โหยิง
ไม่ได้ดูข้าง ผม
ไม่ตาย
ไม่ได้ดูข้างๆเลยผม พูด พี่หนูเล่นด้วยได้ไหมคะได้ครับเดี๋ยวรีห้องใหม่โอเค
มาดูเกมที่3กันนะฮะ เอาเมื่อกี้ผมลืมเปิดนะเอา มาช็อตนี้พี่เขาก็ตายไปนะฮะ
เดี๋ยวให้เพื่อนผมมาแบกครับเกมนี้ว่าจะแบกได้เปล่า เรียบร้อยครับเขาไม่รอดแน่ครับ
ตอนนี้ แตกหนึ่ง ยังไงยังไงซิกแซกมาซิกแซกมาแล้วไงซิกแซกมาแล้วก็ยิงโอ้โหล้มทั้งหมดแต่ตาย
ไม่ถ้ารอดแม่เลย เอาเรื่องแล้วแค่นี้ก็เรื่องเอาเรื่องแล้วเพื่อนเก็บ2อ่ะเอาเรื่องแล้ว
โอ้โห
ขอหน่อยจีพี่คนหล่อพี่ไม่ให้หรอกครับพี่ไม่ให้ น่ารู้บอกผมไม่ให้เลย
พี่เขาไม่ยอมนะไม่ให้ลาก Robux
เห็นแล้ว เห็น
อะไร ขอหน่อยจีบพี่คงหล่อเย็ก
ผมไม่ได้คิวเลยเหรอ ไม่งอมจังอะ แจ็คกี้เหรอตึงๆเลยแจ็คกี้ เหมือนโปรไฟล์แจ็คกี้เลยอ่ะ
เอาดิพี่เอาตึงๆดิพี่
โอ้ย
เอาแล้วตรงนี้มาเกมนี้แล้วโอ้โห เกมนี้เขายิงไปแล้ว โอ้โห ตรงนี้ดงลุมโอ้โห
เรื่อง
4-0ไปที่เรียบร้อย ไม่มีใคร
เอาเรื่องครับ
ได้เลย
ยังมีแต้มลดในการดาว
ตอนนี้ มาเกมต่อไปนะฮะ
สวัสดีครับฟู
ก็ เกมต่อไปนะ ถ้าเกมต่อไปตานี้จบผมก็แบบ จะลงคลิปแล้ว นะฮะ
ถ้ามีเงินเมื่อไหร่จะมา stream เร็วๆนี้เลย ถ้ามีคอมจะรีบมา stream
โอ้โหมีเงินเมื่อไหร่จะมา stream เร็วๆนี้
ดูเลยอะไรเงี้ย จะมาเปิดกล้องคุย อะไรอ่ะ แบบใครส่งปลาวามาผมหน้าขาวอ่ะยอมหน้าขาวยอม
โอ้ มีบอกว่าไอ้บีมบอกว่าไม่เล่นงั้นผมขอได้มุ้ย
ยอมหน้าขาวครับยอมหน้าขาว คนสายเปย์จริงครับต้องสายเปย์จริง รอก่อนรอมีคอมก่อนนะอย่าเพิ่งส่งมาตอนนี้นะ <laughs> ไม่มีกล้องนะตอนนี้ไม่มีกล้อง
อะไร พี่โปรไฟล์ผมโคตรเท่มาดู
รอมีคอมก่อนมีกล้องเออ
เกมแรกกันเลยฮะโอ้เกมมาดูแบบ
พี่โปรไฟล์เกมผมโคตรเท่อะใช่
มาเกมนี้นะ
ซีซ่าเกมผมโคตรเท่
เริ่มแล้วตอนนี้เริ่มเกมเริ่มอันนี้แล้ว
เซฟซีซ่าเลย
เริ่มสี่ลำดับครั้งที่สอง
งานงอกเหมือนเดิม
กูฝั่งนู้น103ดาวโอ้โห ดูซิว่าพี่เขาจะไหวหรือไม่
กระโดดหน่อยกระโดดอีกหน่อย
พี่เขาจะไหวหรือไม่กับการที่เจอกับพวก103ดาว
เฮ้ยมันจะมีตัวอ้อมนี่หว่ามันเล่นอย่างเนี้ย
แล้วนี้พี่เขายิงไม่ถูก
ซ้ายมาเด้อซ้ายมาขวาก็มาอีกนะมันมาแล้วนะ
แล้วนี้จักไปดอกหนึ่ง โอ้โหแล้วพี่เขาลากหัวไม่ขึ้นนะฮะ
ยิงไม่คมเลยอ่ะแล้วต้องเล่นในคอม
มา
แต่
ดูภารกิจอันที่สองกันเลยฮะหรือเกมที่สามนี่แหละ
ในมือถือได้แค่นี้แหละ
ไม่ใช่เกมที่สองนี่แหละฮะ ไปเจอกันเกมที่สอง
ใช้เล่นในเกมมือถือรุ่นอะไรเล่นได้หมดทุกคนเลย
มาเริ่มเกมที่ สอง เกมนี้นะครับพี่เขาก็ซื้อปืนอันที่ผมชอบอีกครั้งหนึ่ง
ขอเล่นตึงๆครับเล่นตึงๆเนาะ วิซ้ายมาซ้ายมาซ้ายมา โอ้โหมันอยู่ข้างบนลงเลยเล่นไม่ได้ เล่นไปก็คิดอ่ะ
เจ้านี้มายังไง
เจ็บแล้วเจ็บแล้วไหน
ตอนนั้นผมหาวนะ
อยู่ข้างบนอ่ะมันอยู่ข้างบนอ่ะ
ไม่ต้องห่วงผมหาวเฉยๆ โอ้โหแล้วพี่เขาจักไป1คิว
First blood.
อุ้ย อุ้ยแล้วจักไป
ว่า
แล้ว
เรียบร้อย
2-0ไปที่เรียบร้อย มาเกมที่3 นะหรือรอบที่3
เล่นไม่ออก ว่างๆเดี๋ยวหนูมาให้พี่แบก ตายละ
มาที่รอบที่3นะฮะ
เล่นเป็นแต่ละเบิดเล่นเป็นแต่ละเบิดเนาะ
มาดูเกมต่อไป
ผมบริจาคให้ 1,000
เกมต่อไปมาแล้วฮะ
ผมบริจาคให้1,000 บาท คุณพี่จะเอาขึ้นหน้าจอไหมคะคุณพี่
เกมต่อไปพี่เขาจะตายหรือไม่ เกมต่อไปพี่เขาจะดาวหรือตาย
เพื่อนมันรู้จุดเพราะว่ามันเล่นมันแกนมาเกิดโอ๊ย
มาดูกัน โอ้โหแล้วตอนนี้เขาปาระเบิดมาแล้วโอ้โห3ตัวแบบนี้พี่เขาจะไหวไหมเอ่ย
ผมไปนอนแล้วนะฝันดีครับฝันดีครับ
โอ้แล้วเหลือแค่คนเดียว
ใช่ครับแม็กกี้บอกไม่เชื่อครับหมูอุ้ย ไม่งงจังอาจจะแพ้
โอ้โห ถ้าเกมนี้จบผมก็แบบ ไปนอนแล้ว นะฮะ เกมนี้จบไปนอนแล้ว
แก๊กแก๊กแก๊ก เดี๋ยวดู
ถ้าเกมยังไม่จบผมไม่นอน
จะแพ้แล้วอ่ะ จะขึ้น100 ดาวไหมเนี่ยวันเนี้ย เล่นใส่หูฟังไม่ค่อยตึงเลยอะเล่นกากมาก อ๋อโอ้เข้าไป มันเล่นระเบิดนะไอ้ตีเนี้ยมันเล่นระเบิด โอ้ยโอ้ยโอ้ย
First blood.
โอ้ย ตัวเดียวเนาะตัวเดียว
Double kill.
ตัวเดียวครับตัวเดียวครับ
เดี๋ยวนี้ก็เหลือแค
ไหวไห่มอ่ะ
พี่คนนี้
ซ้ำก่อนก็ได้
เดี๋ยวนี้ก็เหลือแค่เบอร์4นะฮะ
วางเหรอ ซ้ำก่อนซ้ำก่อน อุ้ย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 ระเบิดแล้ว พันยาก่อน โอ้ยเล่นไปผมก็เดี๋ยวไป โอ้โหงอมเลยเรียบร้อยงอม
Triple kill.
ไอ้100 ดาวกุ้ง
ตอนนี้ก็จบเกมไปที่เรียบร้อยฮะ
อุ้ย
จากนี้ผมขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า
ครับ